ถึงแม้ว่า Generative AI จะทำให้เราสามารถจบงานได้อย่างรวดเร็วและ Microsoft c o Pilot เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำธุรกิจของเราแต่มันมีเรื่องบางอย่างครับที่พวกเราจาเป็นต้องทราบเอาไว้ในการใช้งาน g e n e r a t i ที AI ที่ผลต้องบอกให้เรารู้เพื่อให้เราสามารถเอาตัว g e n e r a t i v e AI เนี่ยไปใช้งานในธุรกิจของเราได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ l l u c i n a t i o n หรือถ้าเกิดแปลตามตัวก็คืออาการหลอนนะครับ ในส่วนของอาการหลอนของเจนเนอตี AI เนี่ยก็คือลักษณะของการที่เจนเนอตี AI สังเคราะห์คำตอบขึ้นมาแต่คำตอบนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริงครับดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมีการตรวจสอบตัวคำตอบที่ตัวเจนเนอตี AI ทำการสังเคราะห์กลับมาให้เราก่อนที่จะนำไปใช้งานครับซึ่งตรงจุดนี้จะทำให้เราเริ่มสังเกตว่าบางครั้งโคพิล o t อาจสร้างผลลัพธ์ที่ดูเหมือนจะถูกต้อง แต่จริงๆแล้วกลับไม่ตรงกับความเป็นจริงทำให้พวกเราสามารถเข้าใจผิดและเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการหลอนครับตอนนั้นเพื่อป้องกันการนําผลลัพธ์ที่เกิดจากอาการหลอนของตัวเจติบเอไ i ไปใช้เนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเช็คข้อมูลจากต้นทางที่เจติบเอ AI นำมาใช้งานครับซึ่งนี่นำไปสู่ประเด็นที่2ของเรานะครับว่าการใช้งานเจติ AI ต้องมีการเช็คความถูกต้องของข้อมูลซ้ำเสมอโดยเฉพาะในกรณีที่ c o p า l o t มีการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตโคพาย o t จะมีการแสดงลิงก์อ้างอิงที่มาของคำตอบซึ่งเราสามารถคลิกไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบหรือตรวจทานความถูกต้องได้แต่ในกรณีที่ COPILOT ไม่ได้มีการนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการสังเคราะห์คำตอบให้กับเราในทีน่นี้มันจะใช้ข้อมูลที่มีการเรียนรู้มาครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือภายในตัวโค้ดพ o t ลอตจะไม่มีลิงก์ให้เรากดไปดูเพิ่มเติมครับตรงนี้เราอาจจะต้องทําความใส่ใจและตรวจทานคำตอบเพิ่มเติมมากขึ้นครับและในการใช้งานตัวโค้ i พ o t ลเนี่ยยังมีอีก2เรื่องเล็กๆที่ปนจำเป็นที่ต้องบอกให้พวกเรารู้เอาไว้นะครับเรื่องของอคติบางครั้งปัญญาประดิษฐ์อาจจะเผยแพร่อ,อคติที่ฝังอยู่ในชุดข้อมูลที่มันเรียนรู้โดยไม่ได้ตั้งใจ ตรงนี้เหมือนกับการที่เราบางคนอาจจะเคยไปฟังและหลงเชื่อข่าวปลอมที่แชร์กันในอินเทอร์เน็ตครับหากมีการให้โคพลอตตัดสินใจบางอย่างตรงนี้ต้องคอยตรวจสอบน,นะครับว่าคำตอบที่ถูกสร้างขึ้นมาอาจจะมาจากอาคติของตัวโควพลอตเองก็ได้เรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลให้แน่ใจว่าข้อมูลใดๆที่พวกเราป้อนเข้าไปในโคพลอตผ่านพร้อมนั้นถูกต้องและเหมาะสม สอดคล้องกับกฎระเบียบเกี่ยวกับการดูแลความเป็นส่วนตัวของข้อมูลให้หลีกเลี่ยงการใช้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนหรือเป็นความลับขององค์กรโดยการคำนึงถึงข้อควรระวังเหล่านี้เนี่ยคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกเราจะสามารถนำตัวเจเน t i v บ AI อย่าง Microsoft c o p i l o t ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจของเราได้อย่างไม่มีปัญหา